องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดราชบุรี ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามสิบ มกราคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่วัดเขาวัง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยนายพงษ์พันธ์แสงสุวรรณ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดราชบุรี ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดราชบุรี ร่วมการประชุมในครั้งนี้ โดยการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดราชบุรีมีวัตถุประสงค์เพื่อสรุปผลการปฏิบัติงาน พร้อมรับทราบและมอบนโยบายสำคัญของจังหวัดราชบุรี โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีได้นำเสนอการปฏิบัติงานโครงการขุดลอกวัชพืชและกำจัดผักตบชวา ในแหล่งน้ำสาธารณะพื้นที่จังหวัดราชบุรี ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา